When I was a kid.
เฮ้ย อุ้ย เหมือนแลกกันคนละทีแต่เรารู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยฮะ จับมันโยนได้ไหมเนี่ย จับอุ้ยจับไปได้เว้ย ปุ๊บ เอ้ย อุ้ย เน้นชิป เน้นหนักมาก อู้ เอ้ยปล่อยมันไม่พอยังจะซ้ำอีก อุ้ย อุ้ย จะวิ่งใช่ไหมมันจะวิ่งใช่ไหมโอเค